ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับก็ผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคมีอะไรบ้าง ติดตามครับ
Okay.
ที่สำนักงานเทศบาลตำบลลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม นายจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ นายกอบจนครปฐม เปิดตัวลำพญาสมาร์ทวิลเลจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอนุชา ใจโชติช่วง นายอำเภอบางเลน นายกจรเกียรติ นิพัฒน์โภไคย นายกเทศมนตรีตำบลลำพญา พร้อมด้วยผู้บริหารและข้าราชการเข้าร่วมโครงการครับลำพญาสมาร์ทวิลเลจหนึ่งในโครงการพัฒนาแพลตฟอร์มสมาร์ทซิตี้ของจังหวัดนครปฐม ยกระดับท้องถิ่นไทยด้วยระบบ เอ ไอ พัฒนาแอปพลิเคชัน จัดเก็บข้อมูลของประชาชน Big Data เช่น ภัยพิบัติ สุขภาพ การแจ้งเหตุ การร้องทุกข์ ประชาชนนะครับ จะได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้ เช่น ทราบการขยายตัวของเมือง ทราบผลการสำรวจ การสร้างสนามบิน ลดภาระของประชาชน สามารถติดต่อกับภาครัฐได้สะดวกมากขึ้น ด้วยลำพญาสมาร์ทวิลเลจครับ